พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะโดยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.นาวาเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรมผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือนเข้าประชุมด้วยสำหรับการขับเคลื่อนการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษและการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษทั้งสี่ภาคนั่นก็คือภาคเหนืออีสานกลาง อีสานแล้วก็กลางตะวันตกและก็ภาคใต้ค่ะสี่ภาคนี้นะคะเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลค่ะที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีการเจริญเติบโตพร้อมกันทุกภาคแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ตามศักยภาพในแต่ละพื้นที่ที่มีอยู่ด้วยโดยพิจารณาให้สิทธิประโยชน์ที่เหมาะสมแล้วก็เข้าไปดูแลในเรื่องของที่พักความปลอดภัยให้กับแรงงานเพื่อให้คนนั้นกลับไปทำงานในพื้นที่มากขึ้นด้วย ในมติที่ประชุมนะคะที่สรุปออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีการเห็นชอบการประกาศพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษทั้งสี่ภาคแล้วก็ให้นำเรื่องนั้นกำหนดพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาคือเขาจะแบ่งออกเป็นทางภาคภาคสี่ภาคดังต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนและลำปางค่ะ แล้วก็เป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือส่วนจังหวัดขอนแก่นนครราชสีมาอุดรธานีและหนองคายนั้นจะเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานครปฐมสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคกลางตะวันตกและจังหวัดชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชนั้นก็จะเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ค่ะแล้วก็มีการเห็นชอบการขยายระยะเวลาสิทธิประโยชน์การยกเว้นค่าเช่าที่ดินราชพัสดุในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากหนองคายมุกดาหารนครพนมและจังหวัดกาญจนบุรีด้วยซึ่งให้สิ้นสุดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีหน้าแล้วก็มีการเห็นชอบการปรับปรุงแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเดิมนะคะเพิ่มเติมด้วยซึ่งก็จะมีโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองและระบบรางซึ่งมีทั้งหมดสิบเส้นทางค่ะแล้วก็ระยะทางนั้นรวมทั้งหมดเนี่ย หกพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรมีการเห็นชอบแผนการตลาดและการประชาสัมพันธ์เขตเศรษฐกิจพิเศษโดยจะมุ่งเน้นในเรื่องของการตลาดการประชาสัมพันธ์แล้วก็รถโชว์เพื่อที่จะสร้างโอกาสของประเทศไทยในการที่จะดึงนักลงทุนจากต่างประเทศนั้นเข้ามาลงทุนในไทยด้วยค่ะ